สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันสำคัญเป็นวันมงคลวันหนึ่งนะคะ วันนี้เราและคณะของเราได้มาทำบุญที่วัดป่าหนองหญ้าปล้องนะคะ วันนี้เป็นวันอาสาฬหบูชา นะคะ เดี๋ยวให้ชมสถานที่ของวัดนะคะ เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะ แล้วก็สวยงามนะคะ โอ้เห็นยอดเจดีย์ไหม นี่นะคะ เป็นวันที่มีพระรัตนตรัยครบสามนะคะ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ มี เกิดอริยสัจสี่นะคะ ทุกสมุทัยนิโรธมรรคนะคะ ซึ่งเป็นหัวใจของพุทธศาสนา นี่พญานาคไทยนะคะ นี่ พระมหาเจดีย์ศรีทะเมนชัยนะคะ นี่ เราพบกับเราใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขได้บุญสาธุบุญด้วยกันนะคะ ในวันอาสาฬหบูชานะคะ สวัสดีค่ะ